อันนี้ไถแบบไม่ถอดสกีนะครับ โลหนึ่งเลย จะลง เจ้าของสวน บอกว่าจะลงมันอาลูนะครับ มันอาลูหรือว่าเลนี่แหละนะครับ ที่เอาไปทำขนมเล ก็ตอนนี้มีมือไถ อันนี้ไปมาหลายประเทศนะครับ พี่เขาไปทำไร่มันอาลูทางฝั่งพม่าทางอะไรนู่นนะครับ ความลึกประมาณ 25 เซน ถึงบางจุดก็ 30 เซนได้อยู่นะ ค่อยๆไปช้าๆนะครับ ตอนแรกเมื่อกี้ผมไถแล้วผมกลัวว่ามันจะช้าเพราะมันกว้างมากนะแปลงที่นี่ ตอนนี้ให้พี่เขาไถ เขาบอกช้าไม่เป็นไรนะ <laughs> โอเค ก็สรุปไม่ถอดสกีนะครับ ผมไม่ถอดสกี